ของใหม่ใช่ไหมคะตอบคำถามคุณลูกค้ากันค่ะ คุณลูกค้าเข้าใจถูกต้องนะคะเหล็กของเราจะเป็นเหล็กใหม่สั่งผลิตนำเข้านะคะโครงสร้างเหล็กบีมน็อคดาวน์ wide plank ของเรานะคะ เป็นเหล็กใหม่นำเข้านะคะ ซึ่งสามารถรับผลิตตามขนาดที่คุณลูกค้าต้องการขั้นต่ำในการสั่งผลิตคือ 600 ตารางเมตรขึ้นไปนะคะ ตอนนี้เรามีสินค้าพร้อมส่งจำนวน 4 หลังนะคะ คือขนาดที่ 1 กว้าง 20 เมตร ยาว 30 เมตร สูง 6 เมตรค่ะจำนวน 2 หลัง ขนาดที่ 2 กว้าง 20 เมตร ยาว 30 เมตร ยาว 36 เมตรค่ะ สูง 6 เมตรจำนวน 2 หลังนะคะ ซึ่งทั้ง 2 ขนาดราคาอยู่ที่ 1,150 บาทต่อตารางเมตรค่ะ ค่าติดตั้งนะคะ เริ่มต้นที่ 350 บาทต่อตารางเมตรนะคะ เขตติดตั้งคือกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ นอกพื้นที่เราคิดตามระยะทางนะคะคุณลูกค้า โปรโมชั่น 999 บาทต่อตารางเมตร จะเป็นขนาดกว้าง 20 เมตร ยาว 60 เมตร สูง 6 เมตรนะคะ ซึ่งเราจะจัดโปรโมชั่นจนถึงเดือนมีนาคมปี 2568 นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งผลิตนะคะ ขั้นต่ำเรารับผลิต 600 ตารางเมตรขึ้นไปนะคะ สามารถแจ้งขนาดกว้างคูณยาวคูณสูงนะคะ ทักจูช่องทางหน้าโปรไฟล์นะคะ เพื่อส่งใบเสนอราคา พร้อมภาพ 3D ให้คุณลูกค้าพิจารณาค่ะ